ไม่เป็นไรถือว่าช่วยช่วยกัน
มึงล้มอีกแล้วเหรอกูถามจริงเออ
ของใหม่ของ เออ จากไหนวะ
ข้างบนข้างบนไอ้ขวัญข้างบน
น็อก น็อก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 
น็อกเหมือนกันเพื่อนตรงต้นไม้ ซ้ำตายเลยน้อง
สวย
ไอโอ๊ตตรงนี้ อยู่นี่เหี้ย จังก้าหน้าไปหน่อย
นี่ scope มันเป็น scope แปดยิงไม่ได้อะ
เรื่องมากเอามา
skin สวยนะมึงสไนสไน
ออกมาอีก กินกูสวยกว่าเยอะเลยไอ้เหี้ยดีกว่ากินแม็กมาที่มึงถืออยู่เยอะตั้งเยอะ
เหี้ยแม่งแม่งมันเป็น scope เดี๋ยวกูต้องเปลี่ยนสไนเดี๋ยวก่อน
ไอ้ป่านมันคูณมันคูณแปดอะเป็นกระสุนไฟใช่ป่ะเอามานี่ดิ
น็อก
เออคุมแปดจะเป็นศูนย์บายครับ
อ่ะเอามาเอาคูณหกไป
อีเหี้ยกูทิ้งผิด เออแล้วแล้วแล้วเรื่องการเผาอะระยะของ
ไม่ใช่ไม่ใช่เกมนี้ไอ้เหี้ยปืนนี้ไอ้สัส
เออแล้วแล้วการเผาไหม้ก็ยังเท่าเดิมใช่ไหม
เท่าเดิมแต่อาจจะต้องยิงซ้ำหน่อย
แรง ไม่
อ๋อ
ยี่สิบสองนัดมั้ง
เผาไหม้ เผาไหม้ลูกซองเหี้ยนี่แรงกว่า
กูก็ว่างั้นมามาแรงกว่าออริจินเลย
ไอ้เหี้ยมันยิงมันยิงแล้วมันเผาแบบจืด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 อะสี่ทีเลยอะ
อืม
ว้าว
เดียวเลย
เร็วเกิน
แม่งก็โอพีอยู่นะเนี่ย
เอาเฮ้ย
เอ๊ะทำไมมันฉ่ำ เอาเฮ้ยอะไรล่ะ
ใครเขาทำอะไรกันหรอ
ตัวนี้ฉันเปลี่ยนจากแจ็คไปในตัวนี้ละฉันจะได้แบบเดิน
เฮ้ยเดี๋ยว
คุณสแกน คุณถูก mark แล้ว
โอ้ย
น็อกหนึ่ง
อืมโดนยิงมาจากไหนวะ
น็อกสอง
กระสุนไฟมันยิงได้ระยะไกล
ใช่ใช่มันมันระยะไกลได้กระสุนไฟ
เออแล้วแล้วแล้วเรื่องการเผาอะระยะของ
ไม่ใช่ไม่ใช่เกมนี้ไอ้เหี้ยปืนนี้ไอ้สัส
เออแล้วแล้วการเผาไหม้ก็ยังเท่าเดิมใช่ไหม
เท่าเดิมแต่อาจจะต้องยิงซ้ำหน่อย
แรง ไม่
อ๋อ
ยี่สิบสองนัดมั้ง
เผาไหม้ เผาไหม้ลูกซองเหี้ยนี่แรงกว่า
กูก็ว่างั้นมามาแรงกว่าออริจินเลย
ไอ้เหี้ยมันยิงมันยิงแล้วมันเผาแบบจืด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 อะสี่ทีเลยอะ
อืม
ว้าว
เดียวเลย
เร็วเกิน
แม่งก็โอพีอยู่นะเนี่ย
เอาเฮ้ย
เอ๊ะทำไมมันฉ่ำ เอาเฮ้ยอะไรล่ะ
ใครเขาทำอะไรกันหรอ
ตัวนี้ฉันเปลี่ยนจากแจ็คไปในตัวนี้ละฉันจะได้แบบเดิน
เฮ้ยเดี๋ยว
คุณสแกน คุณถูก mark แล้ว
โอ้ย
น็อกหนึ่ง
อืม เหี้ยจากไหนวะ เหี้ยไปฆ่าไปตัวเดียวแต่กูปวดท้องแล้ว ไอ้ตอนนั้นหนูยิงได้แค่เกาะอย่างเดียวอะยิงเข้าเนื้อไม่ได้เลย ไอ้สัตว์ปืนกูก็ reload ช้าไอ้เหี้ย โอ้ยไอ้เหี้ยแถบ เออลงกล่องเหลืองกล่องเหลือง
กลับมาเข้าวงดีกว่ากู ซีโร่ลงไปหาใคร
อุ้ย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 เหี้ย อืมโอเคชนะพอดีสัตว์ มันเล็งฉันอยู่เว้ยไม่ให้ขึ้นไปเลยแม่งเอ้ย
มันอยู่หลัง
ตรงไอ้ตรงกล่องนี่ หลังกล่อง
โอ้ยเหี้ย กูนึกว่าไอ้ป่า
ไอ้สัตว์ไม่ใช่กูกูตายไปแล้ว
กูนึกว่าไอ้ป่า
ไอ้สิ กูกูตายไปแล้วเหี้ยตายคนแรกด้วยไอ้เหี้ย
ไม่บอกว่าเห็นเงียบ
กูกูก็บอกอยู่กูตายแล้ว
มัน มันมันมันมัวแต่บอกให้เราขึ้นหลังคาตามซีโร่ไปเฮียแต่ตัวละครไม่สามารถขึ้นไปได้
ทำไมมีสกินขึ้นไม่ได้เลย โอ้ตรงนี้เหี้ยเลย
กูลงมาเอาของที่ airdrop เหมือนเดิมละ อุ๊อะ ตรง airdrop มีคนนะจ๊ะ
ตรงกู
กูลงไปปุ๊บกูโดนเลยดิหนึ่งตีเต็มๆเลย
แต่ฟ้า
<laughs> มันกลัวอะไรแล้วขนาดนั้นวะเอ้า
อ๋อ
แสดงว่าอยู่คนเดียว
กูว่าไม่น่าใช่ เธอเธอยิงอะไร เห็นแล้วเหรอหนูยังไม่เห็นเลย
น่ะ
เธอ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 
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เหี้ยมี แป๊บกูน่าจะ line of sight อย่าเพิ่งตัดสิน
อะไรมึง
โอ้โหไอ้เหี้ยเธอตีหนึ่งตีหนึ่งตีหนึ่งวิ่งด่วนเลย
ทำไมกูเห็น เห็น เห็นตัวละครมันดำดินได้เหี้ย
ไอ้ขวัญไม่เห็นกูวิ่งมากูจะรู้ว่ามันเยอะขนาดไหนกูถึงได้วิ่งกลับมาเนี่ย
อะไรวะ
<laughs> กูวิ่งอย่างวิ่งโอ้โหสี่ตัวไอ้เหี้ยกูบอกเลย
ล้มสอง
ล้มอีกหนึ่ง
งั้นกูเข้าชาร์จเลย
ล้มอีกหนึ่ง
อยู่ตัวเนี้ยสองตัว
อุ้ยอุ้ยอีเชี่ยทำไม
จากไหน
ไม่รู้มองทิศทางไม่ออก
อ๋อเห็นแล้วเห็นกระสุนแล้วเห็นกระสุนแล้ว
นู่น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 
เห็นวิถีกระสุนแต่อยู่ไหนไม่รู้
อยู่นู่นอยู่ในโกดังนู่นในโกดัง
น็อกน็อกน็อก
ในโกดัง
อ้า
สวย
อะไรวะ
หลบไม่ทัน
แต่ที่เห็นแล้วเหี้ยแสงมามาเป็นลูกเลย
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ฮีโร่
โอ้ยเหี้ย กูก็หัวใหญ่อะไรสัตว์กูต้องมานั่งพะวงอีก ไอ้เหี้ยยิงไม่โดนไอ้เหี้ยติด hitbox หิน
ยิงโซนนี้เสร็จได้เวลารู้แล้วนะ
อุ้ยเอ้า
อาจจะไม่ได้
น็อก